วันนี้ไปมาสอยมะม่วงไปกินครับโน่น
โน่นยอดตูน
แล้วมีเกมมาเล่นด้วย ให้ให้จิ๊หมอยสอยครับ ถ้าสอย ผมรับได้ เขาต้องหอมตูดผม แต่ถ้าถ้าผมรับไม่ได้เดี๋ยวผมหอมตูดเขา โอเคป่ะ
ได้
อ่ะโอเคไปสอยครับ
เดี๋ยวสอนแบบให้พี่รับไม่ได้ดูนะ
จะโดนหัวพี่เด้อ
อันนี้มันอยู่ติดกันสองลูกยังไงมันก็ต้องร่วงมาคู่กันอยู่แล้วต้องรับให้ได้สองลูกนะ
ลูกเดียว
ก็มันติดกันอยู่แล้ว
มา มา มาเจียใครอีก ตอนนี้ดี
ไอ้ยัง
ก้มลง
อีเจ็ดด้วยวะ เดี๋ยวดิ
ไม่งั้นกัดตูดได้ไงวะ
เอ้า กติกาไม่ได้บอก มันจะโทรไหมเนี่ย
โอ้ยสวยอย่างนั้นนั่น โอ้ย กูขอตูดเมียตายหายเลยเนี่ยเอาเป็นคนอื่นได้ไหม
อ่า ไปข้างไปข้าง แต่
เอาทีลูกนะ
ยัง
เอาเอา
ก็ไปแล้วมันตรงวะ
เออพี่สอยอีกแล้วบ้างไหม กูหอมตายเลย
ลงยังเดี๋ยวค่อยหอมทีเดียวเลย
เอาได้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  ติดได้ติดแล้ว
ยัง
เอามามามา เอาให้ตรงนะ
หัวนะ
อ่ะเอาให้ตรงเถอะ อุ้ย ทีเดียวพอรวมกันเลยนะ
ไม่ใช่สองทีไง
อ่ะสองก็สอง
พอยังหัว
พอแล้วขี้เกียจหอมตูดแล้ว เอาครั้งนี้นะ
ยังอีกทีนึง อีกทีนึงนะ วันนี้เอาเข้าน้ำไม่ได้ล้างตุดอะ
อย่ามา
โอ๊ยกระตูน
กันไว้ตัวเขียว
กระตูนทำไมอ่ะ
มันใช่ ไปเราจะไปกันครับ เดี๋ยวผมจะมาปอกมะม่วงครับที่เราสอยมาเดี๋ยวเจ๊ทำน้ำจิ้ม
น้ำพริกปลาหวาน
พริกหวานไปทำมันครับของพี่
อันนี้กะปิอืม กินเหม็นมากเลย
อันนี้มะม่วง
กินเหม็นแต่โคตรอร่อยอ่ะเห็นไหม
อันนี้มะม่วง
เห็นไหมเห็นไหมให้เออให้ทดสอบก่อน
เหม็นอะไรแล้วจิ้มมาที่ตามันจะเหม็นยังไงล่ะ
อ้าวก็บอกให้มันดมดีๆไม่งั้นก็ไม่โดนแกล้งหรอกนะ
ไม่ พี่ชินแล้วกลิ่นเนี้ย ดมทุกวัน
นี่ เอาเยอะป่ะกะปิอ่ะ
สามโลพอ
แล้วก็ใส่น้ำตาล อันนี้ชูรสเอ้ยอันนี้อะไรรสดีรสดี รสดี แล้วก็มาใส่ด้วยพริกป่นกินเผ็ดปะ
ไม่เผ็ดอะ
คนคนก่อน
ที่ปอกนะครับ ผมว่าไม่ต้องทำมาตรงนี้มันก็ได้ครับบางทีเดี๋ยวมันจะบาดมือเพราะไม่รู้เขาบอกยังไงแต่ผมจับอย่างนี้ครับเวลาปอก
แล้วก็มาใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาสักหน่อย นี่ก็มีกุ้งใส่ด้วยแต่เดี๋ยวเขาใส่ขอชิมก่อนว่าอร่อยเปล่า มา
อดแดก
เดี๋ยวหั่นหอมแดงก่อน แล้วค่อยใส่กุ้ง
มาม่วงเสร็จแล้วมามาเจาะใส่จานครับ อ่ามะม่วงเสร็จแล้ว อันนี้หอมแดงก็เสร็จแล้ว
แล้วเดี๋ยวใส่กุ้ง กุ้งเอาเยอะไหม
แบบนี้ ตัวใหญ่ไหม เอาละ
ตัวใหญ่แบบนี้ ขอลองน้ำจิ้มก่อนได้ไหม
ลองเลย นี่ครับน้ำจิ้ม
ปูมาไม่
กะปิ
เปรี้ยวแต่แจ้งเลยอะ
จิ้มเยอะ กุ้งเยอะ อร่อย อืม
ใส่เยอะกว่านี้จะเป็นไอ้นี้แล้วนะยำกุ้ง
อืม
อืม อืม
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวเราเอาไปให้ลูกน้องชิมที่ว่าอร่อยไหม
อืมทุกคน
พี่ฝนลองครับ ติดกุ้งเลยครับ นาน อ้าม เลือกชิ้นถูก เลือกชิ้นถูกนะพี่อมอะไรชิ้นนั้นนะ
<laughs>
รอเล่นไปไอเถนไอเถน อ่ะเถนลอง
ผักกุ้งด้วย
เยอะๆเดี๋ยว อืมมะม่วงกับจิ้มอะไรแล้วอร่อยกว่ากัน
จิ้มเค็มไปหน่อย
จิ้มเค็มไปหน่อย ต้องเลี้ยวบ่อยๆน้องเดี๋ยวมันจะไม่เค็ม
ยังไม่ชินอีกเหรอ
ไป
เอาชิมมะม่วง
ลองชิมม่วง อ้าวไอ้สองคนก็กลับไปแล้ว พักเที่ยงพอดี แบ่งแบนขี้แตก ไปกินกุ้งกันล่ะกุ้งเลยดิจิ้มกุ้งด้วย กุ้งด้วย
กินเลยตักเยอะ ไม่ต้องกลัว
ไงอร่อยไหม แล้วก็บางที
ทำไมมันชิ้นใหญ่จังเลยอะ
แบ่งเอากินน้อยไปแล้ว มัม เคี้ยวไม่ดีเดี๋ยวฟันปลอมหลุด
อืม
เค็ม
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย
กัดฟันพูดแล้วเนี่ย กินแล้ว
ผมชอบมากเลย
ก็น่าหนูเติมน้ำปลาเอ้
ลองกินเยอะครับ
น้ำตาลอีกกันเนี่ย
กุ้งครับ
อืมโว้
ของดีเยอะ
อืม
อร่อย อร่อย
อือหือ
ว่าน่าจะรสดีน้องเห็นในเฟซทุกคน รสดีอะ ไปเป็นภูเขาเลย
อืม
เค็ม
อร่อยไหมช่าง
อร่อยครับ
เค็มไม่ปีเลย
อืม
เฮ้ยจริงมันจะเป็นที่กุ้งด้วยป่ะ
กุ้ง
ช่างนี่กินกินเค็มตลอดเลยมั้ย
กุ้งก็เค็มด้วย
อืม อร่อยครับ โอเคไม่หรอวะรวมนะยิ้มเยอะ ได้ผมทำคลิปอะไรครับไม่มาครับเดี๋ยวจัดการให้เนาะน้องมอย